เจ้า มาเดินเล่นนะเจ้า ถ่ายทั่วๆ ไปนะเจ้า อันนี้เปิ้นปลูกข้างตางนะเจ้าเนาะ ฆ่าเวลานะเจ้าเนาะ ออกก๋ำลังไปตวย ออกก๋ำลังด้วยการเดิน ได้ถ่ายชนบทหื้อดูนะเจ้าเนาะ มันก็บ่ค่อยเรียบร้อยอะหยังนะเจ้า แต่มันเป๋นธรรมชาตินะเจ้าเนาะ นี่ ในบ้านหลังนี้มีเป๋นไม้ประดับตวยเจ้า โอ้ เปิ้นปลูกจัดงามนะเจ้าเนี่ย อันนี้เปิ้นฮ้องว่าอะหยังเนาะ บ่ฮู้จักเจ้า โอ้ ในบ้านหลังนี้เข้าท่าดี ปลูกสองข้างตาง นี่ตางจะเข้าบ้านของเปิ้นนะเจ้า ในบ้าน ปลูกนี่งามดี บ่เกยเข้ามาสักเตื้อนะเจ้าเนาะ โอ้ ไอเดียดี <laughs> งามแต๊ สวนหย่อมเนาะ อันนี้ตางเข้าบ้านเปิ้นนะเจ้าเนี่ย นี่มีต้นจันทน์ผาตวยเจ้า ต้นจันทน์ผา อันนี้เป๋นปาล์มนะเจ้า ปาล์ม ถ้าจ๋ำบ่ผิดก็คงเป๋นปาล์มหมากเหลืองเจ้า หมากเหลือง ต้นจันทน์ผามีนักเจ้า ต้นจันทน์ผา นี่เจ้า เปิ้นปลูกได้งามดีเจ้า เปิ้นถ้าจะชอบต้นไม้เหมือนกั๋นเนาะ ข้างตางนี่ก็มีนะเจ้า อันนี้ถนนในบ้านของเปิ้นนะเจ้า งามเจ้า ต้นจันทน์ผา งามขนาด ชอบต้นจันทน์ผานะเจ้า บ้านหลังนี้อะเจ้า มีแต่ต้นจันทน์ผา เดินมาดูตวยกั๋นเรื่อยๆ นะเจ้า ค่อยๆ อู้เจ้า บ่ได้เอาไมค์มาตวยเลย เพราะว่า คิดว่าจะมาเดินเล่นๆ ออกก๋ำลัง พอดีมาเจอนะเจ้าเนาะ ก็เลยถ่ายไว้ อู้ก้อยๆ หน่อย บ่ใจ้หยังอะ สุนัข <laughs> เดี๋ยวมีเสียงสุนัข นี่เจ้า ดอกโกสนเจ้า มาเดินเล่นแล้วก็มาดูดอกไม้ตวยนะเจ้าเนาะ ดอกเข็ม เข็มสีชมพู ดอกเข็มเจ้า เปิ้นปลูกหลายอย่างเจ้า งามตวย นี่เจ้า อันนี้ดอกอัญชันนะเจ้าเนาะ นี่ดอกได้หงอนไก่ก็มี ดอกอัญชัน แล้วคลิปนี้ปอตะอี้นะเจ้า เดี๋ยวเดินต่อนะเจ้าเนาะ เพราะว่าคลิปนี้รู้สึกจะยาวแล้ว สวัสดีเจ้า